ก็มีคนบอกว่าให้ผมไปสุ่มเพชรแอมเบโรนะครับ ให้ได้ตัว legend นะครับ แต่ผมอ่ะไม่ได้นะครับ ผมก็เลยมารีวิวตัวนี้แทนแล้วกัน
เฮ้ย
มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์นะใต้คลิป อี พี สองนะครับ เกี่ยวกับการลงอินด้วยตัวละครในโค้ดนะครับ น้องเขาคอมเมนต์บอกว่า เว็บที่ สิบห้า นะครับ แต่ น้องเขาทายผิดนะครับ ต้องเป็นเว็บที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ต้องขอบคุณน้องนะครับที่ต่อคอมเมนต์นี้นะครับ เชิญไปรับชมต่อกันได้เลยนะครับ สวัสดีสวีดัสทุกคนกันทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับผมนะครับซาโนทวิตเตอร์เบอร์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Goku training นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็น common นะครับ มันอยู่ในแคปซูล lucky capsule นะครับ แล้วผมก็จะไปรีวิวตัวมันกันเลยนะครับ ไป ค่าตัววางมันนะครับ ใช้เงิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
เมื่อวัน สามสิบแปด หรือ สามสิบเก้า ขณะที่ เอ ที เค ออกมาแล้วครับ
damage นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ระยะก็ ยี่สิบห้า นะครับ โจมตี เจ็ด วินะครับ
แต่อย่ารวมดีกว่าไหม เพราะมันคงจะมี เอ ที เค จำนวนหนึ่งซึ่งไป พี ซี อาร์ ครับ
เรามาดูการโจมตี skill มาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง
นี่เป็นตัวเลขล่าสุดของวันนี้
เฮ้ย
ปิดท้ายกันเนี่ยน้องไบร์ทเมื่อวานนี้ที่จังหวัดตรัง
เฮ้ย เหมือนโกคูแดบเลยอ่ะ เมื่อกี้นี้
คนร้ายบุกเดี่ยวชิงทรัพย์ร้านทองสุวรรณ
ขอดูใหม่นะครับ
แล้วหลบหนีเป็นการขับรถหนีไปทางเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอ ผ่านหน้าโรงพัก ส่งสัญญาณให้หยุด แต่
มาดูการโจมตีของมัน
จนไปถึงแยกไฟแดงอำเภอห้วยยอด
กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
พยายามจะขับฝ่าสัญญาณไฟแล้วไปเฉี่ยวชนรถยนต์ชาวบ้าน
เฮ้ย เหมือนโกคูแดบเลยอ่ะ
รถก็เลยเสียหลักไปกระชนกับขาเต็นท์ที่กางอยู่ริมฟุตบาทเป็นภาพแบบนี้ แล้วก็สิ้นฤทธิ์
ผมก็บอกในที่นี้เลยนะครับว่า
อีกรายหนึ่งครับทุกผู้ชมฮะ
มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มานะครับ ว่าให้ผมรีวิว legend นะครับ ใน เพชร เอมเมอรัลนะครับ แต่ผมหาไม่ได้ผมก็เลยใช้ตัวนี้มาวางนะครับ แต่ถ้าเกิด อยากให้ผมรีวิว แล้วก็สุ่มได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการสุ่มนะครับ
ประจำทางจากกรุงเทพนะคะ แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็ใส่วิก
ตัวนี้เหมือน จะรีเมคมาจากโกคูแดบนะครับท่าคล้ายกันเลยนะครับ มาดูกันว่ามัน เหมือนกันหรือเปล่า เอาขั้นต่อไปใช้เงิน สี่ร้อย นะครับ เอาขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะกว้างขึ้นนะครับ เอาขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ การโจมตีระยะการโจมตีก็เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันว่ามันเหมือนกับโกคูแดบ เฮ้ย เหมือนกันเลยครับ เหมือนโกคูแดบเลยนะครับ แต่แค่มา แบบว่า reskin ใหม่นะครับ และ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย